สวัสดีค่ะ ญาญ่าอุรัสยานะคะ วันนี้เรามาติดตามชมเบื้องหลังการถ่ายทำของปก Lemonade นะคะ ซึ่งธีมของวันนี้ก็จะเป็นพาสเทลสวยๆ ถ้าปกติชีวิตประจำวันหนูก็จะแต่งตัวแบบว่าสีพาสเทลอยู่แล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่กลางที่สุด แฟนซีก็ได้ ออกไปทานข้าวก็ได้ ออกไปกินอะไรเล่นๆกับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ เป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างใส่ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ
ภาพรวมวันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าสนุกสนุกนะฮะเพราะว่าญาญ่าเนี่ยก็เป็น ลุคก็เป็นแบบเด็กน่ารักน่ารักแล้วก็เสื้อผ้าก็เป็นสีหวานๆฮะ
Winter นี้เราก็อยากนำเสนออะไรที่มันดูสดใสไม่ดูอึมครึม แล้วก็เป็นเปลี่ยนโฉมใหม่ของเลมอนเนดในครั้งนี้เราก็เลยอยากได้อะไรที่ดูสดใส แล้วก็สวยงามก็เลยกลายมาเป็นน้องญาญ่าในธีมสีพาสเทลอย่างที่เห็น
วันนี้นะฮะก็พอใจครับเพราะว่าเป็นไปได้อย่างที่ต้องการแล้วก็ นางแบบก็ได้ดั่งใจครับเพราะว่ารู้ใจกันแล้วก็เข้าใจการทำงานซึ่งตอบสนองได้ดีว่าเราอยากได้อะไรเขาก็ทำให้เราได้ตามที่เราต้องการ
ก็คือ ทุกคนนะอาจจะคิดว่าแบบพาสเทลเป็นอะไรหวานๆฟรุ้งฟริ้งแต่อันนี้เราก็เติมความเท่ลงไปอีกนิดนึง ก็เรียกได้ว่ารับรองว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอนครับ แค่เรา brief ให้น้องแบบ pose หรือว่าโจทย์ให้น้องไปน้องก็เข้าใจง่าย แล้วก็จังหวะการ pose feeling การยิ้มการ pose ก็เรียกได้ว่าไปกับชุด แล้วก็ตอบโจทย์ที่ เราตั้งใจไว้อย่างมากเลยครับ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ วันนี้จะเป็นธีมแบบว่าเอ่อ ลันลาเต้นบ้าง บรรยากาศวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยค่ะ เพราะว่าเราก็มีพี่ใหญ่ มีพี่ใหม่ มีพี่เอค่ะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกสนานมาก ทุกคนบิ้ว ทุกคนก็จะแบบว่า เอ้ยเต้นแล้ว ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่นะคะ อยากจะมาร่วมงานกับพี่ๆที่ Lemonade อีกค่ะ ย่าขอฝากนะคะสำหรับปกของย่านะคะ Lemonade จะวางแผนวันที่ หนึ่ง ตุลาค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ได้เก็บหนังสือ Lemonade อันนี้ไว้นะคะ เพราะว่าข้างในน่ารักมาก ปกก็สวยค่ะ ฝากด้วยนะคะ